วันพุธสัปดาห์ที่10พระเยซูเจ้าตรัสว่า คนที่ประพฤติตนตามพระธรรมคำสอนและสอนคนอื่นให้ปฏิบัติตาม เขาจะเป็นใหญ่ในพระอาณาจักรสวรรค์ และทางตรงข้ามถ้าเขาประพฤติผิดหลักคำสอนผิดกฎหมายและสอนคนอื่นให้ประพฤติตาม เขาจะไม่มีคุณค่าในพระอาณาจักรเลย เรามนุษย์มีอิทธิพลต่อกันเสมอ ถ้าคนหนึ่งเป็นคนดี คนในครอบครัวของเขาก็ได้รับผลกระทบจากเขา และถ้าเขาเป็นคนไม่ดี สมาชิกในครอบครัวก็ได้รับผลกระทบจากเขาด้วย ดังนั้นไม่ว่าคนคนหนึ่งจะเป็นคนดีหรือคนชั่ว ความดีหรือความชั่วของเขาไม่อยู่แต่ที่ตัวเขาเท่านั้น แต่มันกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งที่เขาอยู่ ครอบครัวสังคมหรือประเทศชาติของเราจะอยู่ได้ดีก็ต่อเมื่อแต่ละคนสำนึกว่าความเป็นของเขา การกระทำของเขานั้นมีผลกระทบต่อใครต่อใครมากมาย ครั้งหนึ่งเดินทางบนรถไฟที่ประเทศอียิปต์ มองเห็นครอบครัวหนึ่งที่นั่งตรงกันข้าม และที่ข้อมือของเด็กมีการสักกางเขนที่ข้อมือ จึงถามบิดาถึงการสักกางเขนนี้ เขาบอกว่าผมเป็นคริสตชนและต้องการให้ทุกคนในครอบครัวมีเครื่องหมายเตือนสติว่า เราเป็นคนของพระคริสต์เจ้าแล้ว และต้องซื่อสัตย์ต่อพระองค์จนถึงวันตาย ผมเองก็มีกางเขนสักที่แขนด้วย ว่าแล้วเขาก็หงายมือให้ดูข้อมือ กางเขนของเขาใหญ่กว่าของลูกมาก เพราะกางเขนของเขาขยายออกเมื่อเราโตขึ้น ใช่แล้ว เราได้รับการประทับตรากางเขนของพระคริสต์เจ้าในวันรับศีลล้างบาปและตรานี้จะไม่เลือนลาง ตรงกันข้ามจะโตขึ้นตามอายุของเรา คำถามวันนี้คือเราภูมิใจที่เป็นคนของพระคริสต์เจ้าหรือไม่
พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng